นี่เนาะ ก็เป็นบรรยากาศ มีน้ำหมอกหุ้มภูเขา นี่ตะเว็นกำลังจะเริ่มจ่อออกมาแล้ว ท้องฟ้าในมื้อนี้ อ๋อ ขี้เมฆโคตรงามเลย นี่ทางนั้นก็น่าจะเป็นละ พู้น เฮาขึ้นมาแต่ทางพู้นเนาะทุกคน นั่นน่าจะเป็นเฮือนของน้องยูนั่นเอง นี่โตงัวกินหญ้า พร้อมหน้าพร้อมตากันกินหญ้าเลย สบายดีตอนเช้าๆ ทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องแฝดบอมยูอีกแล้ว แต่ว่าน้องบอมกะคาเวียก น้องยูมาเปิดช่องคนเดียวเนาะ มื้อนี้น้องยูสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ที่ล่องซานของเฮานี่ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า มีหมอกคลุมหน่อยหนึ่งเนาะ หุ้มๆ นี่ ตอนนี้เฮาก็ให้น้องบอมเกือเป็ดเกือไก่ตอนเช้าๆ เลย เดี๋ยวก็ได้แยกกันไปโฮงเฮียน แล้วเคี่ยวเอ็ดแล้วกะเคี่ยวไปโฮงเฮียน เฮาได้แบ่งเวียกกัน เดี๋ยวน้องยูนึ่งข้าว นึ่งข้าว ตอนนี้นึ่งข้าวใกล้แล้วแล้วเนาะทุกคน ใกล้สิแล้วละ ให้น้องบอมเกือเป็ดเกือไก่ ล้างถ้วย น้องยูละนึ่งข้าวแต่งกิน เดี๋ยวน้องยูสิพาทุกคน ก็สิสละเวลาพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่ล่องซานเฮาในมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวน้องยูสิพาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวน้องยูสิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า ตอนเช้าๆ นี่แหละทุกคน มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดเลย เย็นสบายเลยมื้อนี้นะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งโตงัวในมื้อนี้ น้องยูฮับผิดชอบในการไปนับงัวนั่นเองทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปนับงัวนำกันเลย เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าพร้อมกัน ไป อันนี้ก็เป็นน้องบอมเนาะ น้องบอมกำลังเกือไก่ ไก่ย้านน้องบอมซ้ำ <laughs> นี่ตอนนี้น้องบอมกะสิไปเกือเป็ดเนาะทุกคน โตเป็ดเฮาอยู่พู้น อยู่คอกพู้นเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องยูก็สิไปเบิ่งโตงัวแหละ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเด้อทุกคนนี่ น้ำหมอกเริ่มหุ้ม เดี๋ยวสิพาทุกคนไปขัง ไปนับโตงัวนำกัน นี่แหละ เดี๋ยวไปขังก่อนเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ขังเลยเด้อ นี่ทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดขังของเฮาแล้ว เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนเข้าขังกันเลย เดี๋ยวไปนับโตงัวแล้วก็โตควายสองอย่างนี่แหละ เฮาไปนับนะทุกคน ว่าถ้าครบก็แปลว่าเฮาก็ได้กลับ ถ้าบ่ครบแล้วก็เกิดเรื่อง <laughs> เดี๋ยวเฮาไปนับโตงัวพร้อมกัน ตอนนี้ฮอดขังซื่อๆ ยังบ่ได้เข้าขังเลยทุกคน เดี๋ยวไปพร้อมกันเลย ตอนนี้เฮาก็เข้าขังมาแล้วเนาะทุกคน นี่ก็ไขประตูแล้วแล้วนี่ กระแจไขประตู เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปนับโต <laughs> นับตัวงัวและตัวควาย <laughs> เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งตัวงัวน้อยที่น้องแฝดเอ็ดแกงน้องงัวในมื้อนั้นนะทุกคน ว่าตัวงัวน้อยในมื้อนั้นหั้น หน้าตาของมันจะน่าฮักหรือว่าเป็นตาซังเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งตอนนี้ ตอนนี้พวกมันกำลังกินหญ้าอยู่ทุกคน เทิงพู้น พู้น พู้น พู้นแหละ เดี๋ยวสิไปนับตัวงัวแล้วพาทุกคนไปเบิ่งตัวงัวน้อยพร้อมกันอีก เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้เฮากำลัง อากาศในตอนเช้าที่คลังเฮาเนาะทุกคน นี่ ตอนนี้เฮาสิไปนับตัวงัวแล้ว ตื่นแต่เช้าเลยตัวงัวนี่นะทุกคน ปีนี้งัวน้องแฝดเกิดสองโตแล้วเด้อทุกคน โตที่ 1 แล้วแม่นเกิดตอนที่ใกล้ๆ จะแบบเอาเข้าคลังแล้วหั้นนะทุกคน โตที่ 2 แล้วแม่นหาแต่เกิดมื้อที่น้องแฝดเอ็ดน้องงัวให้ทุกคนได้เบิ่งหั้นแหละ นี่เห็นเฮาแล้วย่างมาเลยทุกคน โอ้ ย่างมาเบิ่งอีก นู่นเลยทุกคน นี่ นี่ นี่ทุกคน ตัวงัวน้อยเกิดใหม่ เห็นบ่ มันย้านเฮาเอาลูก แม่มันย้าน แม่มันหั้นย้านเฮาเอาลูกมัน เดี๋ยวจะพาลูกหนีแล้วหั้น บ่ย้านวะ นี่ทุกคน นี่จับได้ งัวน้องแฝดคุ้น มันเซื่อน อยู่ดีนะ อยู่ดีนะ ตัวนี้จะมักขี้ดื้อหน่อยนึงเด้อทุกคนนี่ ตัวนี้จะมักขี้ดื้อ จับหัวมันนี่มันจะนิ่งนึกๆๆๆ อยู่ ไปบ่อนอื่น ไปก่อนเด้อ นี่ ตอนนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งตัวงัวตัวนี้ ว้าว น่ารักน่าเอ็นดูนะคะทุกคน อุ้ย สีงามงามเลยทุกคน ดูไหม สีเหมือนแม่มันนั่นเลยทุกคน นี่สีออกแดงๆ แดงขาวเนาะทุกคน อุ้ย ตาฮักตาแพง จะกินนมแม่แล้ว นี่ เอาบรรยากาศกินนม งัวน้อยกินนมแม่ นี่ เหลียวเบิ่งเฮาอีก <laughs> มื้อนั้นมาถ่ายให้คนได้เบิ่งแล้ว แต่ว่าคลิปบ่คลิป อันนี้กะกำลังสิซ้อม มันเฮ็ดแบบวิธีนี้ แปลว่ามันกำลังสิซ้อมแบบตัวเห็บเนาะทุกคน เห็บกัดกกหาง จะได้อนามัยกกหางตัวเอง เพื่อจะบ่คัน ว้าย ตัวนี้ทำไมเธอดำจัง <laughs> ทำไมเธอดำจัง ອີພໍ່ເອົານ້ຳມັນມາທາມື້ວານນີ້ ມື້ຄືນນີ້ ມື້ວານນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ມີເຫັບຫຼາຍໂພດນະ ງົວນະທຸກຄົນ ກໍເລີຍໄດ້ເອົານ້ຳມັນທີ່ເຮົາໃສ່ລົດຈັກນະ ນ້ຳມັນດຳໆນະ ມາທາ ເພື່ອຈະໃຫ້ເຫັບຫຼົ່ນອອກຈາກໂຕມັນ. ນີ້ທຸກໂຕກໍຊິໄດ້ອະນາໄມຕົວເອງໝົດທຸກໂຕແບບນີ້. ງົວນ້ອຍນີ້ກະແມ່ມັນຈະອະນາໄມໃຫ້. ນີ້ຕິດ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  ຈັບໄດ້ບໍ່? ຢູ່ ຢູ່ ແລ່ນຊະເນາະ. <laughs> ບຶງ ບຶງໜ້າແລ້ວ. ນີ້ຈະເປັນບັນຍາກາດທີ່ຂັງນ້ອງແຝດເດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ ຈະເປັນບັນຍາກາດທີ່ຂັງນ້ອງແຝດນີ້. ອາກາດດີຈັງເລີຍ. ອັນນີ້ກໍເປັນ ໜ້າຈະເປັນສວນຢາງເນາະ ຕິດຂັງນ້ອງແຝດ. ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນຂັງຕໍ່ໄປອີກຂອງນ້ອງແຝດນັ້ນເອງ. ຈະປະໄວ້ໃຫ້ຕົວຄວາຍບຶງ ເວລາທີ່ ເອີຍ ປະໄວ້ໃຫ້ຕົວຄວາຍນອນລົງຄວາມທຸກຄົນ. ເວລາກາງຄືນເນາະ ຕົວຄວາຍຈະບໍ່ໄດ້ນອນເປັນແປນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເດ້ທຸກຄົນ. ມັນຈະນອນແບບຢູ່ໃນປ່າ ຢູ່ແປນແລ້ວມັນມີຫີນເນາະທຸກຄົນ. ຈະອະທິບາຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈເລີຍເນາະ ຫີນ. ຕອນນີ້ກະຫຼາຍຂະໜາດຫີນນະ ກັດຍຸບໆໆຢູ່. ມັນມານຳຕົວງົວແຫຼະທຸກຄົນນີ້. ຖ້າຈະເຫັນ ບໍ່ເຫັນເນາະ ມັນຢູ່ນຳເດ້ ມັນລອຍໆໆຢູ່ຕາມທ້ອງຟ້າແຫຼະ. ນີ້ ອາກາດລອຍ. ຕອນນີ້ພວກມັນກໍກິນຫຍ້າເນາະທຸກຄົນ. ຕົວງົວຕົວນີ້ແປກໝູ່ຂະໜາດທຸກຄົນ. <laughs> ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຕົວຄວາຍແບບນີ້ນະ. ດຽວຍ່າງໄປເບິ່ງຕົວຄວາຍນຳກັນ. ບາຍບາຍກ່ອນເດີ ຊິໄປເບິ່ງຕົວຄວາຍລະ. ຕອນນີ້ຍັງກິນນົມບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງກ່ອນ. ໜ້າຈະເປັນໂຕ ໂອ້ ເປັນໂຕຜູ້ເນາະທຸກຄົນ. ຍັງກິນນົມແມ່ຢູ່ເລີຍ. ໄປເຊາະຢູ່ໃນປ່າພຸ້ນເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ໃນປ່າ ບາງທີອາດຈະນອນບໍ່ທັນຕື່ນ. ຕົວຄວາຍນີ້ນອນຕື່ນສວຍຂະໜາດໃດທຸກຄົນ. ບາງທີກໍອາດຕື່ນ ແລະບາງທີກໍອາດຍັງ. ຖ້າແມ່ນຕື່ນສວຍສຸດ ຕົວຄວາຍຂອງເຮົາຕື່ນເນາະ ຕົວຄວາຍນີ້ອາດຈະຂີ້ຄ້ານກ່ອນຕົວງົວ. ຕົວຄວາຍຕື່ນປະມານພຸ້ນແຫຼະ 8 ໂມງເຄິ່ງຫາ 9 ໂມງພຸ້ນແຫຼະຈຶ່ງຕື່ນ. ຕອນນີ້ຊິຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ວ່າແລ້ວທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ທັນຕື່ນ ຢູ່ໃນປ່ານັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ເຫັນບໍ່?
นี่ทุกคนเห็นบ่ทุกคน มาอยู่ในป่านั่นแหละทุกคน นี่เฮาเข้าไปในป่า ได้เสียงกระลิงแม่นี่ นี่เจ้าควาย นี่ อันนี้จะเป็นควายโตติดแม่ นี่ โตกลาง ว่ามันบ่ทันตื่น ถ้ามันตื่นแล้วมันจะออกไปกินหญ้าทุกคน นี่มาหาแต่ลูกนี่ได้นี่ ลูกมาฟูมบวกนี่ บ่ยอมตื่น อันนี้น่าจะเป็นบวก ตัวควายก่อสร้างมาเองนะทุกคน ตัวควายนี่ฮู้วิธีก่อบวกได้ทุกคน นี่ แม่นหยังดังอิดอิด อันนี้ก็จะเป็นแม่ ตัวแม่ ตัวที่เฮามาขี่หั้นแหละเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวลูก ตัวลูกล่าสุด นี่ ยังบ่ตื่นนอนเทื่อ <laughs> ไปออกไปกินหญ้าแล้วแม เดี๋ยวก็บ่มีหญ้ากินฮอดตอนแลงมาละ จบเนาะทุกคน ตัวควายสามตัว ตัวงัว 10 ตัวทุกคน วิธีคันของมัน <laughs> สิกลับแล้วเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวเฮาสิออกไปนอกเลยทุกคน ตอนนี้อันนี้อยู่ในป่าจังซี่ก็มีหินหลายทุกคน อยู่ข้างนี่น่าจะเป็นสวนยางของเขาเจ้าติดคลัง ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้ออกมาจากป่าแล้วเนาะทุกคนนี่ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าในมื้อนี้ อากาศโคตรดีเลยทุกคน เย็นๆ นี่ เดี๋ยวเอากล้องนี่เนาะ จะเป็นบรรยากาศ มีน้ำหมอกหุ้มภูเขา นี่ตะเว็นกำลังจะเริ่มจ่อออกมาแล้ว ท้องฟ้าในมื้อนี้ พอขี้เมฆโคตรงามเลย นี่ทางนั้นก็น่าจะเป็นละ พู้น เฮาขึ้นมาแต่ทางพู้นเนาะทุกคน นั่นน่าจะเป็นเฮือนของน้องยูนั่นเอง นี่ตัวงัว กินหญ้า พร้อมหน้าพร้อมตากันกินหญ้าเลย ก็มืดเลยเนาะทุกคนตอนนี้ <laughs> บรรยากาศตอนนี้โคตรอากาศดีเลย บ่มีบรรยายสิว่าเลยทุกคน ถ้าไผมักคลิปนี้ของน้องบอม น้องบอมบ่มาเนาะ ถ้าไผมักคลิปนี้ของยูพาทุกคนมาเลาะเบิ่งตัวงัวกับตัวควาย มานับตัวงัวตัวควาย และชมบรรยากาศตอนเช้าที่ล่องซานและคลังของน้องยูนั่นเอง น่าจะแม่นคลังเลย บ่ได้ไปล่องซาน ไว้มีโอกาสหน้าจะพาทุกคนมาเบิ่งตัวงัวอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อมันจะเกิดลูกอีกมาทุกคน เกิดลูกมาอีก 3-4 โต ตอนนี้กำลังอุ้มท้องอยู่เนาะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแฝดบอมยูเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องยูก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย